แล้ววันนี้ใครมีโอกาสชนะ จริงๆพี่ก็ตอบไปแล้วนะ คนที่ยึดปลายทางได้อะแล้วเกิด switching cost ได้อะคนนั้นน่าจะชนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคุณพูดถึง Open เอ ไอ คุณพูดถึง Gemini เรื่องอะไร มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันเก่งกว่าจีน อันนี้พูดอย่างนี้จริงๆพูดต่อพูดอย่างนี้ได้เลยดีกว่าคือจีนเนี่ยมันก็ไล่ตามอยู่แหละ แต่ก็ก็ยังสู้ไม่ได้อะพูดอย่างนี้แล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องชิป จีนก็ยังสู้ไม่ได้อยู่นะ จี พี ยู อะไรเนี่ยโอ้ยังห่างไกล แต่ว่าคุณกล้าพูดไหมว่าอีกห้าปีสิบปีจีนจะไม่เท่าไม่รู้เลยไม่แน่ ตอบพี่ได้ไหม พี่ถามอย่างนี้ดีกว่า อะไรที่จีนนำไปแล้วว่าสหรัฐเขาทำยังไงครับส่วนใหญ่ ยอมแพ้ครับ คือพี่ก็เลยจะบอกว่าอะไรที่จีนนำไปแล้วนะ ยากที่คนจะตามทัน อันนี้พูดจริงๆนะ เพราะฉะนั้นผมสรุปแล้วกันว่า ผมเชื่อของผมนะ ว่าไอการที่ Nvidia เนี่ยขาย เอช สองร้อย เนี่ย สุดท้ายแล้วอะผมเชื่อว่าในที่สุด ผมว่าไม่เกินสองปีสามปีหรอก Nvidia
ก็คือยุทธศาสตร์ที่ที่ทางสหรัฐตัดสินใจที่จะ ให้ Nvidia ขาย เอช สองร้อย นะคะ แต่คือพี่หมูเล่าให้เห็นได้ได้ชัดแล้วนะคะ
อ๋อ
ว่าคืออันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีส่วนที่ไม่ใช่ตัวชิปที่ล้ำมากและจีนเองก็มีของเขา แล้วก็จุดเด่นที่เป็นจุดเด่นของฝั่งจีนเนี่ยคือตอนนี้พี่หมูก็มองว่าเขาฉีกเขาแตกต่างมาทาง เอ ไอ ที่เป็นภาค manufacturing เป็น เอ ไอ ที่อยู่ในภาค production ถูกไหมคะซึ่งถ้าถ้ามองสองแง่เนี่ยค่ะคืออเมริกาเนี่ยเน้นมาที่ภาคเหมือนกับ cognitive เอ ไอ ช่วยคิดช่วยวิเคราะห์
ใช่ใช่
เป็นเชิงที่เป็นเหมือนกับใช้ระบบที่มันเป็นระบบตรรกะเหตุผลขั้นสูงกับฝั่งที่เป็น manufacturing เนี่ยใช้ในภาคของการผลิตเนี่ยนะคะคือเขาก็จะครองสมรภูมิกันคนละขั้วใช่ไหมคะพี่หมูคือไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะหรือว่ายังไง
ก็เอางี้ก่อนเนี่ยฮะคุณดูคุณดูสงครามครั้งที่แล้วก็ได้ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเราไปดู wave แรกๆนะครับ คนที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทพวก อุปกรณ์ไอที ซอฟต์แวร์ใหญ่ๆ ถูกไหมน้องอาจจะเคยได้ยิน
ค่ะ
Lucent รู้จักเคยได้ยิน Lucent ไหมครับ Lucent นี่เจ๊งไปแล้วนะ ก็เป็นบริษัทขายอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ใหญ่ๆอ่ะพวกทำชิป ทำไอทีทำ ระบบโทรคมนาคมแล้วกันอ่ะ เพราะนั่นคือ wave แรกที่มันต้องเกิด แต่เพราะว่า เอ ไอ ทำไมมันไม่ต้องมีพวกนั้น เพราะมันไม่ได้ต้องใช้อุปกรณ์พวกนั้น แต่มันใช้อุปกรณ์อะไรครับ มันใช้ Data Center มันใช้ชิป อ่ะมันต่างกันนี่เห็นไหมฮะมันต่างกัน จริงๆแล้วมันเหมือนกัน ต้นน้ำของต้นต้น wave อ่ะ มันจะต้องมาที่ต้นน้ำต้นน้ำที่เป็นฮาร์ดแวร์ ถามว่า Nvidia คือฮาร์ดแวร์ไหม Data Center คือฮาร์ดแวร์ไหม ฮาร์ดแวร์ ไม่ฮาร์ดแวร์แล้วจะใช้ไฟทำอะไรเนาะ ถูกไหม อ่า เพราะมันคือว่า คนที่เป็นต้นน้ำอ่ะในในรอบอินเทอร์เน็ตอ่ะ สุดท้ายตายเกือบหมดเลย ใน wave ที่แล้วนะ แต่ยกเว้นบางคนที่ ตอนสุดท้ายอ่ะปลายน้ำของอินเทอร์เน็ต คือใครฮะ คือแอปพลิเคชัน คือการเอาอินเทอร์เน็ตมา apply แล้วกัน เช่นอะไรครับ Search Engine ถูกไหมครับ
Google Meta
เช่น e-commerce เช่น Social Media นี่คือแอปพลิเคชันของอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ ตอนสุดท้าย แต่พวกนี้กว่าจะเกิดอ่ะคือ สองพัน ต้นๆ ใช่ไหม มันไม่ได้เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่า มันเกิดตอนที่อินเทอร์เน็ตอ่ะมันมาแล้ว มันกำลังเติบโตกำลังขยายวงกำลังครอบคลุมโลก แล้วอุปกรณ์ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา อินเทอร์เน็ตก็วิ่งตาม แล้วสุดท้ายคนที่ชนะจริงๆกลายเป็นคนพวกนี้ แต่พวกนี้เขาก็ต่อยอดไงอย่างเช่นสามบริษัทที่เราพูดถึงอะรวมทั้ง Apple ด้วย Apple ก็มาจาก wave นั้น ก็มาจาก iPhone ใช่ไหมเขาก็เขาก็เป็นแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งนะ แต่เป็นแอปพลิเคชันที่มันเป็นฮาร์ดแวร์ผสมซอฟต์แวร์ เพราะว่า Apple ก็กำเนิดอะไรครับ Apple Store ไง ถามว่า Apple Store ทุกวันนี้รายได้เยอะไหมครับ โอ้โห มหาศาลเลย อ่าเนี่ยมันก็เหมือนกัน พี่ก็เลยบอกว่าไอ้สี่ห้าหกตัวที่มันผ่านมาในถึง wave เนี้ย มันก็คือผ่านการเอ่อเอาชนะ สงครามอินเทอร์เน็ต แล้วสุดท้ายตัวเองก็พัฒนาแล้วจนแข็งแกร่ง แต่บางคนเนี่ย โตแต่ก็ไปต่อไม่ได้ อย่าง Yahoo ตอนนี้ก็อูฮูหายไปไหนไม่รู้นะครับ เรียบร้อย อ่า เจ๊ง เนี้ย มันเป็นเพราะว่ากลยุทธ์มันผิดไง หรืออย่างบล็อกบัสเตอร์ทุกวันนี้ก็
ค่ะ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว ก็เพราะอะไรครับ ก็ ถ้าตอนนั้นเขามองออกว่าเน็ตอีสตรีมมิ่งจะเกิดเขาก็ไม่เจ๊ง อ่ะถูกไหมคือคือเรื่องพวกนี้มันก็คือมันก็จะเป็นรายละเอียดของบริษัท แต่ผมไม่อยากจะไปเจาะขนาดนั้นหรอก แต่ผมกำลังจะบอกว่า มาตอบคำถามที่น้องถามว่า แล้ววันนี้ใครมีโอกาสชนะ จริงๆพี่ก็ตอบไปแล้วนะ คนที่ยึดปลายทางได้อะ แล้วเกิด switching cost ได้อะ สูงสูงอะคนนั้นน่าจะชนะ น้องว่าจริงไหม อ่ะถ้าพี่ถามนี้ก็ได้ ถามอย่างนี้ก็ได้นะ วันนี้ต้นน้ำคืออย่างพวก foundational model ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคุณพูดถึง Open เอ ไอ คุณพูดถึง Gemini เรื่องอะไร ผมว่ามันแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันเก่งกว่าจีน อันนี้พูดอย่างนี้จริงๆพูดต่อพูดอย่างนี้ได้เลยดีกว่า คือจีนเนี่ยมันก็ไล่ตามอยู่แหละ แต่ก็ก็ยังสู้ไม่ได้อะพูดอย่างนี้แล้วกัน อ่า อ่า อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องชิป จีนก็ยังสู้ไม่ได้อยู่นะ จี พี ยู อะไรเนี่ย โอ้ยังห่างไกล อันนี้จริง แต่ว่า คุณกล้าพูดไหมว่าอีกห้าปีสิบปีจีนจะไม่เท่า ไม่รู้เดี๋ยวไม่แน่ ตอบนี้ได้ไหม เพราะจีนเนี่ยมันมีตัวอย่างให้เราเห็นเยอะแล้วว่า เฮ้ยห้าปีสิบปีนี่มันมันปลึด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 มันมาถึงเลย ใช่ไหม อ่า แต่มาด้านขวาดีกว่า ด้านแอปพลิเคชัน เช่นอะไรครับ คุณพูดถึง service ใหญ่ๆ เช่นเอาโดรนไปทำ Delivery นี่พูดที่สมมุติเฉยๆนะอ่าหรือว่าคุณพูดถึง manufacturing dark factory อย่างเงี้ยเป็นเอาแบบ extreme หน่อย คุณพูดถึงคุณ apply เอ ไอ ไปทำอะไรอย่างอื่นอีกอะการศึกษาการทำ space การทำอาวุธ
ค่ะ
พี่ถามน้องนะ อเมริกาเนี่ย อยู่ดีๆ จะสร้างฐานการผลิตใหญ่เท่าจีนได้ไหมแล้วมันจะไล่ตามจีนเนี่ยได้ไหมไม่ง่ายนะ อยู่ดีๆ เนี่ย จะมาไล่ตามในมุมของการสร้าง Delivery น้องว่าทุกวันนี้สหรัฐมี Delivery ไหมน้อยมาก ระบบการเงินอ่านสมมติ เนี่ย จีนเนี่ยไปน้องไปไม่ต้องใช้เงินเลยนะใช่ไหมสหรัฐยังต้องอะไรอยู่ ระบบขนส่งพี่กำลังจะบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ต่อให้อีกสิบปีว่าสหรัฐก็ยังยากที่จะตามทัน แต่สหรัฐเขาก็จะนำเรื่องอื่นนะแต่ไอ้เรื่องที่เขานำนำเนี่ย ผมว่าจีนก็ตีตื้นนะใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน ถูกไหมหลายหลายอย่างแม้แต่อะไรครับ แม้แต่ lithography จีนก็ลีตีตื้นนะตอนนี้ แต่โอเคยังไม่เท่านะ ก็ยังห่างอยู่ แต่มันก็มีอาวุธก็ยังตีตื้นอยู่ แต่ประเด็นคืออะไรครับ เราเห็นว่ามันมีโอกาสเนี่ยที่มันจะไล่ตามทันได้ เราเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้ว แต่สหรัฐอะพี่ถามอย่างนี้ดีกว่า อะไรที่จีนนำไปแล้วว่าสหรัฐเขาทำยังไงครับส่วนใหญ่ถามนี้ก่อน ยอมแพ้ครับ เช่นอะไรครับ อี วี ไม่เอาแล้ว ยอมแพ้ เปลี่ยนวิธีเอาจริงไหม
แล้วถ้าจะบอก
หรืออะไรอีกอย่าง
อย่างถ้าเป็น อี วี หรือถ้าอย่าง Tesla เนี่ยถือว่าเขา
High speed train อย่างเงี้ยเขาก็ยอมแพ้
ค่ะ
ยอมแพ้ไปแล้ว
เขาก็ยัง
เขาไม่พูดถึง
ค่ะ
เขาใช้คำว่าเขาไม่พูดถึงดีกว่า หรือแม้แต่โทรคมอ่ะน้องว่าเขายอมแพ้อย่างถามผมแพ้หัวเว่ยอย่างยอมแพ้ไปแล้ว น้องเคยได้ยินเหรอบริษัทฝรั่งอันไหนที่จะมาท้าชนหัวเว่ยตอนนี้เขายอมแพ้จนกระทั่งเขากลัวหัวเว่ยอ่ะไม่งั้นเขาจะไปจับตัวลูกสาวทำไมพี่ถามหน่อย <laughs> มันไม่เห็นมีเหตุผลเลย คือพี่ก็เลยจะบอกว่าอะไรที่จีนนำไปแล้วนะ ยากที่คนจะตามทัน อันนี้พูดจริงๆนะ for good or bad มันมีหมดแหละ
ค่ะ
เพราะจีนเขาจะมีสไตล์ของเขาเอง เอกลักษณ์ของเขาเองคืออะไรครับ สู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง ภาษาพี่หมูเรียกอะไรรู้ว่าทุกทุกอุตสาหกรรมจีนมันต้องมียุคชุนชิวนึกออกไหมยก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 ยุคที่แบบ warrior state อ่ะโอ้โหมันมีบริษัทเต็มไปหมดเลยสู้กันให้ตายกันไปข้างหนึ่งจนเหลือเจ็ดก๊กสุดท้ายก็รวมกันเป็นฮ่องเต้องค์เดียวอะไรอารมณ์อย่างนั้นน่ะจีนมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แหมจีนนะมันทำแบบนี้มากี่รอบแล้วน้อง ในระบบประวัติศาสตร์มันอะ แล้วน้องคิดว่ามันจะไปเปลี่ยนเนาะจริงๆถ้าใครมองแบบนั้นนะคุณจะเข้าใจเลยนะอย่าง อี วี ทำไมมันฆ่ากันแบบบ้าบอคอแตกไปเลย อีไอไอแผงโซล่าก็อีกทีหนึ่งนะไอ้นี่ก็เหมือนกันกังหันลมก็สู้กันถึงตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะเห็นป่ะ คือคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะจีนมีเอกชนเข้ามาลงแล้วมันมันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ มันจะมีผู้เล่นปุ๊บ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 โอ้โหยิ่งกว่าดอกเทอีกนะ แล้วก็
ค่ะพี่หมู
สู้กันจนตายกันไปข้างหนึ่ง มันก็เหมือนประวัติศาสตร์นะน้องว่าอ่ะแตกแตกแล้วรวมรวมแล้วแตกแตกแล้วรวม แต่ไม่ใช่หนองนะไม่ใช่หนองนะ อุตสาหกรรมนะแต่จีนเนี่ยพอเขาเขา settle ปุ๊บนี่เขาอยู่เลยนะ อ่ะอันนี้พี่พี่พูดอย่างนี้น้อง get ว่า เออคราวนี้แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนมันเป็น strategic เนี่ยจีนเขาจะใช้ รัฐนำเลย ที่อะไรรู้ไหมครับ high speed เนี่ยรัฐนำไม่ใช่เอกชนนะ น้องเลยไม่เห็นไม่เห็นอาการ อะไร warrior state เนี่ยไม่มี อ่าหรืออย่าง space เนี่ยทำไมมันไม่มี
แต่
warrior state มันไม่ได้เพราะมัน strategic มากจนกระทั่งแบบจีนบอกไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเอารัฐนำ เพราะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยจีนมักจะใช้รัฐนำนะ อ่ะถ้าพูดพี่ถามนี้ก็ได้ว่า อุตสาหกรรม real estate property อ่ะน้องว่าเป็น warrior state มาก่อนวะ ก็เป็น โอ้โหโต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 แล้วก็ผุดมาอะไรเต็มไปหมดเลย คุณรู้หรือเปล่าว่า property ในจีนมันมีกี่บริษัท โอ้โห นับไม่ไหว เสร็จแล้วสุดท้ายก็จะมีตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ตีตีไปตีมาเอาตายก็เจ๊งเนี่ยมันก็คือหลักการนี้แหละ
ค่ะ
แต่ว่าภาครัฐอ่ะเขาก็จะรู้ว่าเออโอเค อ่ะเราก็ประคองไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อะไรนะไม่ให้ประเทศมันล่มสลายอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันคือกลับมาก็คือบอกว่าถ้าถามผมนะ
ค่ะ
ด้วยหลักการแบบนี้อเมริกาเนี่ยสองร้อยกว่าปี อเมริกายังยิ่งใหญ่เยอะจริงๆนะครับแล้วเก่งมากๆในเรื่องของระบบ capitalism อันนี้ผมยอมรับนะว่า สมมุติว่าถ้าคุณมีไอเดียหนึ่งปุ๊บคุณไปอเมริกานะคุณมีโอกาสสูงมากนะที่คุณจะรวย ธุรกิจคุณจะยิ่งใหญ่เพราะอะไรครับเพราะระบบ การ support สิ่งเหล่านี้ funding อะไรต่างๆอเมริกานี้ต้องเรียกว่า จีนยังหายังสู้ไม่ได้หรอก อีกห่างไกล อ่าแล้วก็ระบบการเงินแต่ว่า อย่างอื่นที่ผมพูดอะภาษาผมเรียกว่า real real ถ้าน้องบอกการเงินเป็น real sector ป่ะก็ไม่แน่ใจเนาะ เออ หุ้นนี่เป็น real ป่ะ เออแต่ถ้าเกิดน้องพูดการผลิต
อืมก็จะเป็น เป็น service
น้องพูดถึงโทรคมนาคมน้องพูดถึง
ค่ะ
เอ่อขนส่งอะไรเงี้ยอันนี้มันคือ real จริงๆ อ่า real estate เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่า พี่ไม่ได้บอกว่าใครเก่งกว่าใครแต่พี่กำลังจะบอกว่าประวัติศาสตร์มันสอนผมว่าอะไรวะ ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่เก่งข้างล่างขึ้นมาเป็นรากฐานน่ะแต่ต้องขึ้นมาข้างบนด้วยนะนั่นมันหมายความว่าอะไรคุณต้องมีระบบการเงินที่ดีคุณต้องมีไอ้นู่นไอ้นี่อะไรด้วยนะไม่ใช่ถ้าคุณไม่ไม่ไม่ทำข้างบนด้วยนะ คุณก็จะกลายเป็นเหมือนเบ๊อะเหมือนกรรมกรอ่ะแล้วก็ให้ไอ้คนที่ยึดข้างบนน่ะ ก็คือเป็นระบบการเงิน ระบบนู่นนี่นั่นเนี่ย ใช้คุณไง น้องว่าคุณคุณไหมสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมาสองร้อยสองร้อยปีป่ะ อย่างงี้ป่ะ คือระบบ คุณจะใช้อะไรเรียกอะไรก็เรื่องของคุณนะนะว่าเนี่ย คุณจะเรียกว่าอะไรบางคนก็ก็บอกว่าอะไรนะ City of London คุณก็จะเรียกบางคนก็บอกลอสชายระบบอะไรก็ไม่รู้คุณแล้วแต่คุณจะเรียกคุณจะเชื่อว่าอะไรก็ตามแต่คุณต้องเชื่อได้อย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
ร้อยสองร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยตะวันตกอะ เชี่ยวชาญระบบการเงิน เชี่ยวชาญระบบอาวุธ แล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้แหละ ไป ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า exploit อะก็คือไปใช้ ไปไปเอาประโยชน์ใช่ไหมกับชาติอื่นๆ เพราะฉะนั้นผมสรุปแล้วกันว่า ผมเชื่อของผมนะว่า ไอการที่ Nvidia เนี่ยขาย เอช สองร้อย เนี่ย สุดท้ายแล้วอะผมเชื่อว่าในที่สุดอะ ผมว่าไม่เกินสองปีสามปีหรอก Nvidia อาจจะไม่ได้ขายจีนแล้ว นี่ล่าสุดเห็นไหมข่าวมันเพิ่งออกเนี่ยบอกจีนบอกได้ขายผมก็ได้นะ เอช สองร้อย แต่ต้องขออนุญาตรัฐบาลก่อนนะ อันนี้รัฐบาลจีนพูดนะไม่ใช่ผมพูดนะ
ค่ะ
อันนี้มีความหมายว่าอะไร เอาเป็นว่าชัดสุดแล้วนะ แล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่า Nvidia สังเกตไหมครับเจนเซ่นคุณเจนเซ่นหวยเนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะไม่ได้เคยให้ความหวังกับนักลงทุนเลยนะว่าอุ้ยเราได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะคาดหวังเราจะขายได้อีกสาม billion สิบ billion เปล่าเลยนะ
ค่ะพี่หมู ค่ะ
เขาไม่กล้าคาดหวัง เพราะฉะนั้นผมผมสรุปแล้วว่า Nvidia เนี่ย ไม่ได้คาดหวังเยอะหรอกว่าจะขายจีนได้เยอะหรือน้อยแค่ไหนตอบไม่ได้ถ้าขายได้เยอะก็ถือว่าโชคดีแต่มันก็คงจะแค่ชั่วคราวแหละ เพราะว่า ถ้าอย่างน้อยคุณต้องเรียกว่า เอ่อแหมจะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะไอ้สี่ตัวที่ผมบอกอะ ไม่ใช่สี่นางฟ้าสี่อะไรก็ไม่รู้อะนะฮะที่ที่มันเออที่คุณที่ขึ้นมาแน่นอนแล้วจีนเนี่ยกำลังจะ
จตุรเทพ
เตะสี่ตัวนี้แหละ ขึ้นมาเป็น แม่ทัพอะถ้าจะประกาศก็เหมือนกับแม่ทัพสู้ในสงคราม จี พี ยู แล้วนะใช่อย่างนี้แล้วกันครับแต่ต้องบอกว่านี่ยังยังสู้ไม่ได้นะ
ค่ะ
นะยังสู้ไม่ได้แต่แต่เริ่มแล้วครับรัวกองครับจีนรัวกอง